สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมวันนี้ ขับรถผ่านมาก็เลยเห็น อะไรตอนแรกนึกว่าเป็นทุ่งข้าวนะครับซึ่ง ขับรถเข้ามาแล้วไม่ใช่นะครับนี่คือทะเลหอมนะครับนี่คือ ทะเลหอมที่เรียกว่า ผมว่าเป็นพื้นที่ปลูกหอมที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับที่ อำเภอยางชุมน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยกำลัง เก็บกู้นะครับเขาเรียกว่า <laughs> กำลังเก็บนะครับผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เป็นต้นหอมหอมแดงนะครับหรือว่าที่ศรีสะเกษเรียกว่าหอมแดงนะครับหอมแดงนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ เรียกว่าเป็นพื้นที่หอมหอมนะครับเขาบอกว่ามาศรีสะเกษเนี่ย มาดูทะเลหอมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยได้ เก็บผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่น ต้นหอมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมแล้วก็พาไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรกันที่ยางชุมน้อยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือพื้นที่ อำเภอยางชุมน้อยนะครับเนี่ย ตอนนี้กำลัง เก็บผลผลิตทางการเกษตร เรียกว่าเป็น ทะเลหอมนะฮะ วันนี้มีคนงานประมาณ สามสิบคนนะครับที่ประเมินด้วยสายตานะครับ ตอนนี้กำลังเก็บกู้หอมนะครับ เก็บหอมนะครับ มองไกลๆนึกว่าถอนต้นกล้าข้าวนะฮะตอนแรก นี่ครับคุณผู้ชมก็เป็นการเก็บกู้หอมนี่คือหอมแดงนะครับ อายุหอมแดงนี่ประมาณ
ห้าสิบสองวัน
ห้าสิบสองวันนะครับ
ครับ
ห้าสิบสองห้าสิบห้า
แล้วแต่ความสวยงาม
อืม ถ้ามัดหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าขีดได้ไหมฮะเนี่ย
โลกว่า
โลนะครับ อืมเป็นหอมแดงพันธุ์อะไรครับ พื้นบ้าน
บ้านเรานะ
ใบมันไปคั้นส้มได้ไหมครับเนี่ย
ได้
อ๋อครับ
ใบดอก
ครับ การเก็บกู้ก็ไม่ยากเนาะถอนถอนเลยเนาะครับ
ครับ
เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ในช่วง เริ่มตั้งแต่ธันวาคมนะครับพฤศจิกาเริ่มเก็บเกี่ยวผลไปผลผลผลิตเนาะครับ นี่ก็จะเป็นมัดๆแบบ เริ่มพฤศจิกาเลยนะครับ
เริ่มปลูกกับกันยาถึงตุลา
เริ่มปลูกกันยาตุลาเนาะครับ อืม
ก็ทยอยปลูกทยอย
ครับ
ก็ปลูกก่อนก็เก็บก่อน
อืม หมดหน้าฝนก็ปลูกเลยนะฮะอ๋อ
หน้าหนาวพอดี
อ๋อ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเขาเริ่มปลูกแล้วนะครับ
เพราะว่ามันเกิดเขาเขาก็ได้
นี่แหละครับพาคุณผู้ชมมาดู การถอนต้นหอม นี่ครับ หลายคนก็คงจะกินเป็นอย่างเดียวหรือว่าทานทานเป็นอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าเห็นวิธีการ นะครับเก็บ ต้นหอมนี่เก็บยังไง ถอนยังไงนะครับ
แล้วเพื่อนตั้งโซ่หอมอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าฝ่ากลมด้วยบ้าน
อ้าวนี่ประกันโซ่หอม
เออก็หอมเหมือนบงหนึ่ง
ใช่มันสวย
งุ่มปากไว้น้ำเน่
อายุหอมกับเกือบประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณห้าสิบห้าวัน
สอง
ห้าสิบสองมื้อ
คนงาม
ก่อนนั้นก็ได้ หรือหลังจากนั้นก็ได้ ครับ อืม ถอนถอนง่ายจังเลยนะครับคือก่อนก่อนก่อนที่จะถอนนี่ต้องเอาน้ำมาลงก่อนป่ะครับ หดก่อนนะครับหดนะครับคุณผู้ชมหด
รดน้ำ
รดนะครับหดก็คือรดนะครับ ครับครับ อืม หวดนะครับหวด ถ้าหวดนี่ก็คือถ้าหวดเนี่ยอ่าไม่เปียกมากนะครับถ้าหวดถ้าหาบนะครับ แต่ถ้าหดนี่มันจะเปียกนะครับ หวดเฉยๆนะครับ
หวดแต่ว่ารถแบบที่น่ะสูงก็เลย
อืม มีพักเที่ยงบ่ยาย เจ้าหน่อยกับพักเที่ยงบ่หรือว่าจังไดนะครับ
บ่ได้
ยกโชว์เนี่ยยกโชว์เนี่ย โอ้
ของส่งให้เราหัวหน้า
อืม นี่นะครับ วันนี้เรียกว่ามาถอนนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เมานะครับเรามาถอนเรามาถอนหอม อืม
ไม่ได้มาถอนเรา
มาถอนหอม เนี่ยมันต้องถอนครับเนี่ยมันต้องถอน ที่เรียกว่ามันต้องถอน ไม่ต้องงึกต้องงักแต่มันต้องถอนมันตั้งตั้งอยู่ ถอนแล้วก็ไปขาย ขายแล้วกินปีใหม่เท่านั้นตัว นี่ครับ พื้นที่กว้างๆนะครับในอำเภอยางชุมน้อยเนี่ย ปลูกหอมกระเทียม พริกนะครับแคนตาลูป เนี่ยครับ ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ โชว์เนี่ยครับโชว์เนี่ย
โชว์เนี่ยขันนะก็เล่าเนี่ยน่ะ
โชว์ยกยกขึ้นมองหูนะครับ เออ
หอมนะคะอันนี้กำลังอันนี้กำลังหลู
กำลังลกนะครับ ลก
ถอนถอน
โอ้เว่าปานลกคนไก่เห็นเนาะถอนคนไก่ลก นี่แหละครับภาษาอีสานบ้านเฮามื้อนี้เสนอคำว่าลกครับ
ภาษาอีสานเรียกโลก
อืม
ภาษากรุงเทพเขาเรียกว่าถลุกหัว
อืม ทั้งหลกทั้งถอนทั้งกล ครับมีหมดเลยนะครับ
ถ้ามันไม่ขึ้นก็กลุ่มเอา
ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งหาดทั้งหวด นะครับน้ำ <laughs> มีทั้งหวดทั้งหาดนะครับ เออ
จับ จับก็จะว่า
อืม
ไปย่างไว้เนาะ
คนกลางบ้านเจ้า
ตัวบ่เป็นนางอยู่ข้างขาง
ตัวเราว่ามันกินสมพัน
หอมมัน
ไม่การอะไรเนี่ย ก็ขอจานเลยนี่เป็นไง
อืม สวยๆ หม้องอื่นเอิ้นว่าหอมแดงแต่ว่าเฉพาะศรีสะเกษบางหมู่บ้านเอิ้นว่าหอมแดงพี่น้อง อืม
มันสำเนียง
เออแต่สำเนียง
แต่หอมแดงเหมือนกันแต่หอมแดง
เออศรีสะเกษบางบ้านก็เอิ้นหอมแดง
เป็นบางหมู่บ้านบางสำเนียง
อ่าโถ เป็นพื้นที่การปลูกหอมเนี่ย ใหญ่มากเขาเรียกว่าทะเลหอมเนาะ นอกจากศรีสะเกษนี่มี ทะเลหมอกผาหมออีแดงแล้วก็ยังมี ทะเลหอมแดงด้วยนะครับ เวลาช่วง เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาก็จะมีทะเลเหมือนกันเป็นทะเลบักทุเรียนภูเขาไฟ แต่ถ้าช่วงไม่มีอะไรก็เป็นช่วงทะเลใจ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าเนาะทะเลใจ หลังจากนี้ก็เฮ็ดนาต่อแม่นบ่ครับ หรือว่าปลูกหอมอย่างเดียวครับแถวนี้
หอมกับเป็นพริก เขียวหอมแดงแล้วก็เป็นพริก
<laughs>
หลังจากนี้ไปเฮ็ดหยังต่อ
แต่ปรากฏอยู่ว่าติ
นี่ไปนอน เป็นการสร้างรายได้ใน ชุมชน ค่าแรงมือเท่าไหร่ครับ วันละ
เป็นเวลา
อ๋อเป็นเวลาป่ะครับ ค่าแรงไม่ได้จ่ายเป็นเงินนะครับ ค่าแรงจ่ายเป็นเวลา <laughs> นี่ล่ะ
ตามเวลาของ แต่ละบาท
เขาคิดเป็นชั่วโมงเหรอครับ อืม
เราจ้างไปนั่นมันเสร็จเร็วก็ ให้ไม่เยอะ
อ่า
ค่าแรงก็อยู่สองถึงสามร้อยเท่านี้
อืมประมาณสองสามร้อยเนาะครับค่าแรง แล้วแต่หม่อง แล้วแต่สวน
แล้วแต่เวลา ยังบ่ทันได้ถึงกรมแรงงานเลยเนี่ย กรมแรงงานขั้นต่ำเพิ่นจะเอาให้เท่าไหร่ สี่ร้อยกว่า
ครับทุกคนครับฝาก ทุกท่านทุกคนนะครับ มากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คือบรรยากาศของทะเลหอมนะครับหรือว่าเรียกว่าพื้นที่ปลูกหอมที่ <laughs> ผมคิดว่าเป็นที่เยอะ เยอะที่สุดในอีสานก็ว่าได้นะครับนี่ ที่อำเภอยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาได้ชมคลิปแล้วก็ตามมาชมกันได้นะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวจนจนถึงน่าจะช่วง ปีใหม่นะครับคุณผู้ชม หลังปีใหม่เก็บเกี่ยวบ่ครับนี่บางหม่องเบิดเบิดบ่ครับนี่
จ้า
มีอยู่หรอกเนาะแต่บ่หลายเนาะ อืม โอ้ถ้าหลังปีใหม่จะโซนโซนราศีสไลด์เนาะ
ถ้ายางชุมน้อยเสร็จก็เป็นเขตราศี
โอ้ถ้ายางชุมน้อยเสร็จก็เป็นเขตราศีเนาะครับ